พ่อคะ จูลี่ ดูหน้าหนูสิอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวพ่อมานะรออยู่ตรงนี้ก่อน โอเคกลับมาแล้วพร้อมวิธีแก้ปัญหาเราจะใช้ไซลิงนี้เพื่อดูว่าจะดูดสิวออกจากหน้าลูกได้ไหม เฮ้อให้ตายไม่ได้ผลเลยแต่พ่อจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะพ่อยังไม่ยอมแพ้ในการหาวิธีหรอก โอ้ไม่นะไม่ ตกใจแล้วสิล้อเล่นคราวนี้เราจะใช้ตะเกียบกัน อยู่นิ่งๆนะพ่อจะลองทำแบบนี้ดูให้ตายไม่ได้เรื่องเหมือนกันอ่ะ มันอาจจะหมดหวังแล้วมั้งคะ ไม่มีทางพ่อไม่ยอมหรอกไม้บรรทัดนี้ต้องช่วยได้แน่ โอเคพ่อวัดพวกมันแล้วทีนี้ก็ต้องใช้แหนบ พระเจ้าสภาพสิวของลูกมันแย่จนแก้ไขยากมากอะโอ้โหชีวิตหนูนี่มันเรื่องแย่ที่สุดเท่าที่เกิดขึ้นเลยอะใช่นี่มันยากจริงๆฉันได้ยินมาว่าถ้ามีปัญหาเรื่องสิวฉันมีทางออกให้อ่ะดูนี่ แผ่นแปะสิวเหล่านี้จะช่วยให้ผิวของเธอกระจ่างใสขึ้นคุณแค่ต้องแปะลงบนสิวแต่ละเม็ดพอผ่านไปสักพักก็ลอกมันออกแล้วหน้าก็จะใสปิ๊ง <gasps> บ้านะหน้าของหนูเหมือนปกติแล้วสบายมากค่ะ เยี่ยม
หลับสบายจังเลย ตื่นได้แล้วต้องไปแต่งตัวแล้ว น่ารักแต่ยังไม่พอหรอกนะ แบบนี้ดีกว่าเยอะเลย ต้องทำผมซะแล้ว เอ่อ อืม ไม่อ่ะ โอ้อันนี้แหละ เหมือนขาดอะไรไป รู้แล้วจะต้องมีเครื่องประดับ สาวๆทุกคนต้องมีเครื่องประดับวิบวับสินะ มันสวยมากๆเลย อันนี้แหละเหมาะกับชุดฉันที่สุด ยังจำวันวานที่อเล็กซ์เอามาให้ได้อยู่เลย มันโรแมนติกมาก เขาดีมากเลย แล้วฉันก็เก็บมาจนวันนี้ โอเค น่าจะพร้อมแล้ว ไปได้ละ หา นั่นอเล็กซ์หรอ ทำไมมากับสาวอื่นเนี่ย อยากรู้จังว่าพูดว่าอะไร มันเป็นหนังที่ตลกที่สุดเลยนะ โอ้ เกือบลืมไป ฉันมีของมาให้ด้วย หลับตาสิ เอ้า ชอบเซอร์ไพรส์จัง การจะเซอร์ไพรส์คนรักนั้น คุณจะต้องมีถ้วยใส่อีพ็อกซี่เรซิน ใส่ glitter ลงไป คนเรซินจนกว่ามันจะผสมกับ glitter ดูดีมากเลย ทีนี้ก็เอาแม่พิมพ์รูปหัวใจมา แล้วเทเรซินใส่ลงไปเลย เทลงไปให้เต็มเลยนะ แล้วก็รอให้เซ็ตตัว เมื่อเรซินแข็งตัวดีแล้ว ก็แกะมันออกมาเลย จากนั้นก็เอามาติดกับสร้อย เท่านี้ ขั้นต่อไปก็เอาไปให้คู่รักผู้โชคดี โอเค เปิดตาได้แล้ว ว้าว นี่ทำให้ฉันหรอ ไม่ไม่เดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวอะไรเนี่ย แต่ฉันเป็นหวานใจเขาไม่ใช่หรอ พอที ทำได้ไงเนี่ย เหมือนสร้อยที่ฉันให้เป๊ะเลย เอาคืนไปซะ โอ้หวัดดี ฉันคิดว่าเชอริลโสดนะ เฮ้ยเชอริล วันนี้ฉันดูดีจังเลย ก็ดูดีจริงๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นายหล่อจังเลย อะไรเนี่ย ดูสิใหญ่นั้นแอบมองเรา อีกแล้วอะ หืมฉันเหรอ กล้ามากนะ ฉันว่าต้องมีคนไปรักษาผิวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน หา อะไรเนี่ย เอิ่ม ทำไมหน้าเธอเป็นอย่างนั้นล่ะ ดูสิ ผิวฉัน ผิวสวยๆของฉันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง <laughs> เป็นไงล่ะ ใส่เขาเข้าไปด้วยละกัน เอ้าจู่ๆก็มีอะไรงอกบนหัวเธอด้วยนะ อะไรเนี่ย ไม่นะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย ฟังนะ ทุกอย่างจะโอเค ไม่ต้องห่วง โอ้เป็นห่วงกันจังนะ แต่ไม่มีทาง เดี๋ยว นั่นใครอยู่ตรงนั้น สุดที่รักของฉัน เฮ้ยเอลลี่ ฉันเอานี่มาให้เธอ ว้าว ไม่นึกไม่ฝันเลย ขอบคุณนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ เขาหล่อที่สุด เป็นหนุ่มในฝันเลย ใครกำลังพูดถึงฉันนะ มาแล้ว ดูท่าทางนั้นสิ ไงสาวๆหวัดดี ว้าว เออดูผมเธอสิ ดูแย่มากเลย แต่ฉัน ฉันต้องไปแล้ว ขายขี้หน้ามากๆเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไง อย่าเชียวนะ เธอทำเสียบรรยากาศหมดเลยเนี่ย ถามจริงดิ ดีขึ้นไหม ส่งกระดาษชำระมาหน่อย แล้วจะไปใช่ไหม เยี่ยม เอาไป ฉันต้องใช้มากกว่านาย ได้เวลาปรับทรงผม ฉันต้องเริ่มจากการมัดผมเป็นหางม้า จากนั้นก็บิดมันซะ แล้วก็เอาแกนกระดาษชำระมาครอบไว้ เอาผมโปะไปรอบๆ แล้วก็เอายางรัดผมมารัด เป็นก้อนสวย ไปเที่ยวกันไหมครับ ก็ดีนะ ภูมิใจกับภาพวาดนี้มากเลยล่ะ มันสวยมากเลย ฉันชอบมาก ไง ยายเนิร์ด เอาไง แมนดี้ เฮ้ย เห็นอะไรแปลกไปไหม โอ้โหจริงปะเนี่ย ฉันอยากสักเพิ่ม มีอีกนะ งานศิลปะบนผิวล่ะ เท่มากเลย ไปไกลๆสิ พวกเธอทำให้ฉันดูแย่ เป็นอะไรกันเนี่ย นั่นคุยอะไรกัน ฉันอยากบ๊อบแบบนั้นจัง โอ้น่าเศร้าจังนะ ฉันต้องช่วยสเตซี่ อันนี้อาจจะช่วยได้ ถอดฝาปากกาเมจิกออกมา แล้วใช้มีดค่อยๆฝานหัวปากกาออก พอทำเสร็จแล้วก็ตัดส่วนเล็กๆออกแบบนี้ไง ทำให้เป็นรูปหัวใจ แบบนี้แหละใช่เลย แมนดี้คิดว่าเท่นักหรอ ครูอาจช่วยได้นะ อะไรคะ ลองสักดูบ้างไหมล่ะ ครูพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เข้าใจแล้ว ว้าว ฉันก็แค่ปั๊มมันลงบนผิวซะ เหมือนกับรอยสักเลย แต่ว่าลบออกได้ ดูดีมาก โห ชอบรอยสักเธอจัง แต่ฉันก็มีรอยสักเหมือนกันนะ ใช่ เราทำได้ เออ เงียบกันหน่อยชิมันนี่เร็ว ดูนี่สิ ความลับระหว่างเรานะ